นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
เข้าใจเข้าถึงพร้อมทำงานต่อโปรดเลือกนายสนั่นเพชรกมลผลหรือหมูเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3ทีมคนทำงานกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครเขตเลือกตั้งที่11อำเภอเมืองที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบางหญ้าแพรกเฉพาะหมู่ที่1ที่3ตำบลโกรกกรากบางส่วนตำบลโคกขามเฉพาะหมู่ที่9วันอาทิตย์ที่7สิงหาคมพ.ศ.
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเลือกตั้งซ่อมโปรดเลือกนายสนั่นเพชรกมลผลหรือหมูโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3นายสนั่นเพชรกมลผลหรือหมูเบอร์3รู้จักแล้วจะรักเองทีมคนทำงานเข้าใจเข้าถึงพร้อมทำงานต่อผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครอดีตสจ8ปีพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขสุขทุกข์เราไม่ทิ้งกันเราเห็นหน้ากันพร้อมรับฟังความคิดเห็นพร้อมใช้ประสบการณ์พัฒนาบ้านเราให้ดียิ่งขึ้นไปเมตตาผมด้วยช่วยผมนะครับเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครโปรดเลือกนายสนั่นเพชรกมลผลหรือหมูอดีตสจ8ปีทีมคนทำงานโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี
มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไขขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวจังหวัดสมุทรสาครเขตเลือกตั้งที่ 11 อำเภอเมืองอยู่ในพื้นที่ตำบลบางหญ้าแพรกเฉพาะหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 ตำบลโกรกกรากบางส่วนตำบลโคกขามเฉพาะหมู่ที่ 9 โปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายสนั่นเพชรกมลผลหรือหมูโปรดกาเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เข้าใจเข้าถึงพร้อมทำงานต่อเมตตาผมด้วยช่วยผมนะครับสุขทุกข์เราไม่ทิ้งกันเราเห็นหน้ากันพร้อมรับฟังความคิดเห็นพร้อมใช้ประสบการณ์พัฒนาบ้านเราให้ดียิ่งขึ้นไปเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครโปรดเลือกนายสนั่นเพชรกมลผลหรือหมูโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เรา อย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุน บ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
ทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างจังหวัดสมุทรสาครให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายสนั่นเพชรกมลผลหรือหมูเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเขตเลือกตั้งที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
11 เลือกตั้งซ่อมโปรดเลือกโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
เอาโหให้ดังเต็มร้อยฉลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดี เอาโหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี
นายสนั่นเพชรกมลผลหรือหมูเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเขตเลือกตั้งที่ 11 โปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายสนั่นเพชรกมลผลหรือหมูโปรดกา เบอร์ 3 เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
3 เบอร์ 3 เข้าใจเข้าถึง พร้อมทำงานต่อ เมตตาผมด้วยช่วยผมนะครับ สุขทุกข์เราไม่ทิ้งกัน เราเห็นหน้ากัน พร้อมรับฟังความคิดเห็น พร้อมใช้ประสบการณ์พัฒนาบ้านเราให้ดียิ่งขึ้นไป วันที่ 7 สิงหาคม เข้าคูหา เลือกนายสนั่นเพชรกมลผล หรือหมู โปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
โอ้